หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท พระอริยสงฆ์สายเหนือโลก มีนามเดิมชื่อศิลา นินจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ขึ้นแปดค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีละกา เป็นบุตรของนายแก่ง และนางน้อย นินจันทร์ บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อครั้งอายุ สิบห้า ปี ณ วัดธาตุประทับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบุรพาพิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่พระมหาศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเปรียญธรรมหกประโยครับพัดเปลี่ยนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หล่อเก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้ว หลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญ ปีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่นจังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ ป่า และภูเขาอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควาย สปป.ลาว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ วัดบ้านชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งปัจจุบันมรณภาพแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย อาทิเช่น หลวงปู่ทองมา หลวงปู่มหาบุญมี หลวงปู่หลี และเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูป เช่นหลวงพ่อสมาน หลวงปู่หนู หลวงปู่สมสิทธิ์ หลวงปู่ล้อม หลวงปู่มหาศิลา ได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักษรธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสาน ได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลาน สายสมเด็จดุลจากสปป.ลาว หลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉาน ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าล้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ สวนสงฆ์บ้านแกปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวาย หลวงปู่ได้จำพรรษาตลอดมา พระธรรม รัตนดิลก เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ เชษวนาราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษก พระกิ่งวัดสุทัศน์ และหลายๆวัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปลงแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตา เรื่องพุทธาคม วัดปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และเรื่องญาณอย่างรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท พระผู้เฒ่าที่จำวัดในป่าเพียงรูปเดียวมานาน พระผู้ไม่หวังในลาภยศสรรเสริญ พระผู้เมตตา ฉันอาหารอยู่กับหมาแมวมาทั้งชีวิต ไม่หรูหรา ไม่ฟุ่มเฟือย เมื่อ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นาวาตรีหม่อมเจ้าเวียงวัฒนา ชยางกูร โปรดให้หม่อมราชวงศ์นิวัฒน์ กัลยาณวงศ์ และราชนิกูลหลายพระองค์ เสด็จแทนพระองค์ในพิธีเถราภิเษกถวายผ้าไตรน้ำอบไทย และแจกันดอกไม้ถวายแด่องค์หลวงปู่ แม้ปัจจุบันท่านก็ยังอาศัยอยู่ในกุฏิเล็กๆ เพียงลำพัง มีลูกศิษย์ตลอดจนชาวบ้านไปพึ่งบารมีและใบบุญของท่าน ท่านได้เป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนเหล่านาแก่วิทยา และโรงเรียนบ้านแก่ปะราชนิยม จังหวัดกาฬสินธุ์ กล่าวได้อย่างเต็มหัวใจ ว่าหากจะมีพระสงฆ์สักรูปที่กราบได้อย่างสนิทใจ คือท่านหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท ปัจจุบันท่านหลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท ท่านอยู่ที่วัดโพธิ์ศรีสะอาด บ้านแก่ปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันท่านมีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา